แต่ชอบไปแต่ชอบไปเล่นตับแต่ไม่ชอบกินตับ
ใช่ชอบกินตับตับตับ เจอแล้วทีวะด่านเนี้ย <laughs> ไอ้เหี้ยไม่เห็นกูเฉยเลยกูอย่างเนียนกูปั่นไวแล้วเจอกัน ไม่หายน้อง
ไปหาไอ้น้อง
เออ
เจอพี่เจอพี่เจอพี่ ยางก่อนพับดักไปก่อนน้อง
พี่เอกผมรับไอรีโอรับปริญญาเดือนมกรานะ
เดี๋ยวเล่นให้เดี๋ยวเล่นให้
เดือนมกราเฮ้ยเดี๋ยวแบงค์ไปเดี๋ยวแบงค์ไปเดี๋ยวแบงค์ไปด้วย
มามาหนึ่งได้ทั้งสองนะ มาหนึ่งได้ถึงสอง
หมายถึงสาว
ไม่ใช่มารับปริญญาไง ไอ้แบงค์ชัวร์เลยนะมาส่องสาวนะถ้ามาเนี่ย
อยู่กู
ไปไปแบงค์ไปแน่นอน
ปั่นกลางแบบดีกว่า
ไม่มีมีเครื่องปะวะ
เออมีมีปั่นไปห้องหมดอะ
ไม่มี มันเดินไปจะไปจ้าเอกครับปะวะเอาดีๆ
ไม่มีเจ้าองค์เจ้าเอ๋อะไร
วายอยู่กู ยังไม่โดน
โอ้ย
เฮ้ยเหี้ย
แกล้งแกล้งเขาอีกแล้ว
ไอ้เหี้ย น้องทำไมต้องหลอกไฟแล้วหันมาหาพี่ด้วยอะ
<laughs>
วายไอ้ยะ
What the fuck?
รักข้อดีนะมีคนตายยากกันนะ
ยกขวานไว้น้องยกขวานไว้ วาย วาย
ไอ้เหี้ยปั่นสามคนแล้วมันจะเสร็จวันเนี้ย
วาย
สวยสวยจะไล่เพื่อนไปไกล เฮ้ยกู้กู้กู้เรียบร้อยโอด
โอ้ยยัดมาเยี่ยงลมเลยสัตว์ โอ้โหไอ้เหี้ยจัดนี้ตีทะลุกำแพงแม่งไปเลยก็แล้วกัน กลับมาแล้วเพื่อนมึงช้ากันไปหรือเปล่า เพื่อนช่วยแล้ว
เทรดป่ะน่ะ เฮ้ยไม่เทรดว่ะ เชี่ยอัมเบร่าโคตรเอา
Umbrella Corporation
ล็อกโรบเขาเรียกว่าล็อกโรบ
ไอ้เหี้ยถ้าแยกถ้าแยกปั่นนะแม่งเสร็จไปเสร็จไปนานแล้วไอ้เหี้ยปั่นสามคน
ล็อกโรบ ยกขวานไว้ยกขวานไว้เพื่อนเออเวียนมือยกขวานไว้ยกไว้ยกไว้เออยกไว้
แยกปั่นเลยแยกปั่นเลย
แบงค์ไล่บูนได้ไหมพี่โน
ไม่ได้ไอ้เหี้ยปั่นไฟดิ
ยัง
มึงไปแกะโทเทมก็ได้นะเผื่อโนวัน ดูมันติ่มติ่มอ่ะเออ
ตายยาก โอ้ย
เอาแทงหลังก่อนดีค่อยตายยากอ่ะ
ทำไมอ่ะก็กูจะเล่นแบบนี้อ่ะ
พี่เอกตรงโซนพี่เอกมันเหลือเครื่องนะพี่เอกต้องไปแบบย้ายโซนนะ
กูไม่ได้เอ้ยโอเคอยากมาพาไปเหรออยากมาไปเหรอเพื่อนไม่ต้องเดี๋ยวพี่สอนเองเดี๋ยวพี่สอนเชิงเอง อันแน่ อายกขวานไว้ยกขวานไว้พี่เห็นยกขวานไว้ ยกขวานไว้ยกขวานไว้ โอ้ยยัดไป อ้าวไม่โด
เฮ้ยไม่เดินเอ้า
น
<laughs> ว้าว อุ้ยหลอกไฟ
พี่ไม่ได้วนน้องพี่แอบเข้ารู
แม่งก็ไม่สนใจผมเลยวะ
พี่แอบเข้ารูน้องว้า
เอ้าหายพี่หายพี่หาย
แอบเข้ารูสองดอก แอบเข้ารูสามดอกเอาหลอกไฟหลอกไฟพี่มาฝั่งนี้
เอาผม เอ้าเอาไว้แวะตีซะหน่อยถ้ามันจำเป็น พี่โนปัดต่อดีปัดต่อได้พี่โนปัดต่อได้เขาไม่เอาอ่ะ
ปั่นอยู่ปั่นอยู่
พี่แอบเข้ารูอีกแล้วน้องพี่หายไปไหนอ่ะเอาน้องหาพี่ไม่เจอ
ว้า
น้องหาพี่ไม่เจอ
อุ้ย ยังเปียงเลย โอ้ย โอ้โหโดนแล้วพี่โนไม้ไม้ไม้พี่โนไม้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  อันนั้นแน่นั่นแน่นั่นแน่เอ้ยเออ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  เฮ้ยพี่โนเก้าเก้าก็ได้นะเปิดโนวันด้วย
มีที่ไหนไม่มีเลอะเทอะ
ว้ายนอนไม้พี่โนมาดิมาดิพี่โนมาดิ รอไม้ดิรอไม้ดิรอไม้ดิ
หาพี่ไม่เจอว้าย มันหลอกไฟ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 ว้ายมันมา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 
เอาอะไรพี่เอกเอาอะไรพี่เอกต่อวะดึงดิดึงดิดึงดิพี่โนดึงดิ
มันมามันมามันมาไม่โดน
เดี๋ยวกูไปเช็คโทเทมก่อน
ไปเปิดประตูก่อนดีไหมล่ะ
เดี๋ยวมึงไปเปิดเนี่ยเดี๋ยวกูเช็คให้
ว้ายหาพี่ไม่เจอหาพี่ไม่เจอพี่อยู่ไหนอะพี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหนนะน้องหลอกไฟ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 
เชี่ยเพื่อนแม่งแกะหมดเลยไอ้สัตว์
หลอกไฟหลอกไฟ หลอกไฟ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 พี่แอบดูปั๊บว้ายหาพี่ไม่เจอหาพี่ไม่เจอพี่ไปไหนนะ หาพี่ไม่เจอหรอหาพี่ไปไหนนะ หาพี่ไม่เจอแสดงว่าพี่ไปไหนนะแอบปุ๊บว้าอันเรียบร้อยหัวทิ่มเลยเฮ้ยเอ้ยเล่นเยอะไปหน่อย ปวดปวดไว้หน่อยปวดปวดไว้หน่อยปวดปวดไว้หน่อย
ตู้อยู่ไหนวะเนี่ย
ไป พี่ลุกได้ล็อกหลบวู้ฮู้
ไปแล้ว ประตูใกล้พี่เอกเปิดเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเขาจะมาวงในหลุมเว้ยเดี๋ยวเขาเขาจะมาวงในรูคอยดูนะ
<laughs>
ว้ายหาพี่ไม่เจอหาพี่ไม่เจอหาพี่ไม่เจออีกแล้วว้าย
พี่โนในนี้มีโทเทมเอาไว้หาโทเทมให้
เฮ้ยหลอกไฟหลอกไฟเอ้ย ว้ายหลอกไฟล็อกหลบเรียบร้อยหน่อไม้ ไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยคอเด็ดคอเด็ดกู
เอาเลยเฮ้ยแดกข้าวอยู่
เนื้อคอลิงเหรอ
นะ
เก้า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  ไม้นี่คุ้มปะ แบงค์มาได้นะ เฮ้ยคอเด็ดหิวกูดิเพื่อน สวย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 เพื่อนสวยกูวนตั้งนานเพื่อน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ไม้แบบนี้กูอย่างเกิดกูบอกได้แค่นั้นแหละไม้แบบนี้กูอย่างเกิด ล็อกหลบเข้ารูวู้ฮู้
ว้าย
เอ้ยโมโหเว้ยโมโหเว้ย
เขาโมโหแล้วนะ
วาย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 
เราไม่ทืบไม้ด้วยนะจริงจัง
ข้าวก็อร่อยดีเหมือนกันนะเนี่ย
เอาดิ พี่เห็นพี่เห็นมือว้ายพี่เห็นมือพี่เห็นมือพี่เห็นมือพี่โดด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  แผ่นเดียวบอกเลยทั้งคืน
อะไรอ่ะ
เอาไอ้เหี้ย มาตอนใหม่แล้วถึงข้าวอยู่
กระจูไปชนะกระจูไปชนะ <laughs> พี่โนตันให้แล้ววิ่งออกไปไปประตูเคปะเคนะ
ได้ <laughs>
แต่ยากเอานะแต่ยากเอานะ โอ้
บล็อกอย่างนี้ต้องบล็อกอย่างนี้ต้องบล็อกต้องบล็อกต้องบล็อก
ไอ้เหี้ยข้าวอยู่ไอ้สัส
ถ้าเสาไกลบล็อกถ้าเสาไกลบล็อกเสานี้ไม่ต้องบล็อกแบงค์ถ้าเสาไกลบล็อก
ตอนนี้บล็อกไม่หลุดหรอก ไปเด็
สวย ไป
กูอยากแทงหลังไปละ
เฮ้ยกูขาดสองแตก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 
ใช่แท้ พี่โนมาเตรียมซ้อนสูตรพี่เอกอะ เออ
ไอ้แบงค์คานออกดิ
เฮ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยออกได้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  เฮ้ยเจอไม้แผ่นเดียวไอ้เหี้ยวนทั้งเกมเลย แอบรูบ้างวิ่งบ้างแอบรูบ้างวิ่งบ้าง
Cheater cheater
ไป ไปแฮก
ด่าพี่เอกโป
เอาด่ากูโปเฉย no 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 no
โปร โปรไฟล์แม่งใช้อักษรลาวเฉยเลย
<laughs>